มาเล่น
มาเล่นนอนแข่งกัน
นอนทั้งวันไม่เบื่อแล้วพ่อ
อ้าวแล้วแกจะเล่นอะไร แกโตแล้วนะ
โตแล้วเล่นไม่ได้
โตแล้วก็ต้องมีความสุขุม
เยือกเย็น
ไม่ตื่นเต้นไปกับสิ่ง
ยั่วใจ
พ่อ มีหน้าทองเดียวของเล่นมาล่อไม่เห็นพ่อจะสนใจเลย
ก็มีแต่ของเล่นเด็กๆไร้สาระพ่อโตแล้ว
แต่ไอ้กุ้งกิ้งอะสนุกดีนะพ่อ
พ่อแค่มอง
ถ้าจะ
ให้เล่นนะไม่เล่นหรอกเด็ก
แมงมุมไขลานก็มีนะพ่อ
ๆไร้สาระ
ตุ๊กตาไขลานก็เยอะเลยอะ
โอ้ยไม่สนใจหรอก No.
แล้ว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 ถ้าพ่อเห็นเชือกอะ
ใจไม่ไหว
ทางดีไม่น่าไปลงทุนของแพงเชือกเส้นเดียวพ่อก็เล่นแล้ว มาพ่อมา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 หาอะไรเล่นกันเถอะ
ไม่เล่น
เล่นนะพ่อ
ไม่เล่น
เล่นค่ะ
ก็บอกว่าไม่เล่นไง
กล้าสั่งพ่อ
ไปเล่นกับลูกเดี๋ยวนี้
ไหนไหนเล่นอะไร
ไม่ค่อยจะกลัวแม่เลยนะพ่อ
ไหนแกจะเล่นอะไร
เล่นซ่อนแอบกันค่ะ
อะไร
อะไรคือซ่อนแอบ
อ่ะก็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 คนหนึ่งคนคอยหาไงแล้วที่เหลือก็ก็ไปแอบอย่าให้หาเจอ
อ๋อ
แล้ว
แล้วแล้วใครจะแอบใครจะหาก่อนนะฮะ
ก็เป่ายิงฉุบกันดิพ่อ
ซ่อนแอบยังงงอยู่เลยมาเป่ายิงฉุบอีกแล้วเออแล้วไอ้เป่ายิงฉุบนี่มันยังไงเนี่ย